สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการสมัคร และการตั้งค่าต่างๆ ในแอป Telegram ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มีความปลอดภัยสูง แล้วก็เป็นแอปที่มีบทบาทในสถานการณ์การเมืองตอนนี้ด้วยนะครับ วิธีการสมัครใช้งาน ก่อนอื่นเพื่อนๆจะต้องดาวน์โหลด และก็ติดตั้งแอปก่อนนะครับ โดยเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store หรือว่า App Store ในระบบ iOS ตรงช่องค้นหาให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Telegram เมื่อติดตั้งแอปเสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆเปิดแอป วิธีการสมัครขั้นตอนแรกให้เลือกประเทศ แล้วใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการใช้ในการสมัคร เสร็จแล้วกด next จากนั้นให้เราใส่รหัสยืนยันที่ส่งทาง SMS จะเป็นเลข 5 หลักนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไป ให้เราใส่รูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการตั้งชื่อ เสร็จแล้วกดที่คำว่า next นะครับ การใช้งานแอปครั้งแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดตกลง แล้วก็กดอนุญาต เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะเข้ามาอยู่ในเมนูการแชทนะครับ วิธีการเพิ่มเพื่อนให้เพื่อนๆแตะไปที่เมนู Contact เราสามารถเพิ่มเพื่อนได้โดยพิมพ์ค้นหาชื่อนะครับ หรือกดที่คำว่า invite friend เพื่อเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์ หรือค้นหาเพื่อนๆที่อยู่ใกล้เคียง โดยแตะไปที่เมนู Find People Nearby ขั้นตอนถัดมาเป็นขั้นตอนการเพิ่มความปลอดภัยให้กับบัญชี Telegram ของเรานะครับ ให้เพื่อนๆแตะไปที่เมนู Setting หรือการตั้งค่า ตรงคำว่า Set Username เราสามารถสร้างชื่อ ID ของเราได้นะครับ คล้ายๆกับเวลาเราตั้งชื่อของ Line ID นะครับผม และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราต้องการใช้งาน Telegram แบบปลอดภัยนะครับ ให้เพื่อนๆตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะทั้งหมดในแอปนะครับ โดยการแตะไปที่เมนู Privacy and Security ตรงหัวข้อ Privacy ให้เพื่อนๆทำตามนี้นะครับ ตรงเมนู Phone Number นะครับ ให้เลือกเป็น Nobody Last Seen and Online นะครับ เลือกเป็นคำว่า Nobody Profile Photo นะครับ ให้เลือกเป็น My Contact ถัดมาตรงเมนู Call ให้เพื่อนๆเลือกเป็น Nobody นะครับ ตรงคำว่า forward message ให้เลือกเป็น nobody และสุดท้ายนะครับ ตรงคำว่า group and channel นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็น my contact หลังจากตั้งค่าความเป็นส่วนตัวทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะใช้งานแอป Telegram ได้อย่างปลอดภัย ในคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มความปลอดภัยอีกขั้นในแอป Telegram เพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ